สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอย วี ไอ พี ประจำงวดวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ก่อนอื่นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้น จะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยทุกวันนะครับ ผลหวยฮานอย วี ไอ พี ประจำงวดวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนครับ เลข ห้า ตัวตรงออก หนึ่ง แปด แปด หก สาม หนึ่ง แปด แปด หก สาม เลข สาม ตัวบนออก แปด หก สาม แปด หก สาม เลข สอง ตัวบนออก หก สาม หก สาม เลข สอง ตัวล่างออก แปด สี่ แปด สี่ แปด สี่ ครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ เรามาดูสรุปผลหวยฮานอยประจำวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนกันครับ หวยฮานอยเฉพาะกิจ เลข สาม ตัวบนออก เก้า ห้า เก้า เลข สอง ตัวบนออก ห้า เก้า เลข สอง ตัวล่างออก สอง สาม หวยฮานอยพิเศษเลข สาม ตัวบนออก แปด เก้า แปด เลข สอง ตัวบนออก เก้า แปด เลข สอง ตัวล่างออก แปด สาม หวยฮานอยธรรมดาเลข สาม ตัวบนออก เก้า หก ศูนย์ เลข สอง ตัวบนออก หก ศูนย์ เลข สอง ตัวล่างออก หก ห้า หก ห้า ครับ ขอทุกท่านโชคดี พรุ่งนี้พบกันใหม่กับผลหวยฮานอยประจำวันนะครับ